รายการทัวร์มาลงครับ
ครับ
ทัวร์มาลง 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 ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ Generation ใหม่
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม่อยากให้แกแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา
เปรี้ยวต้องรักตัวเองให้มาก ต้องคิดถึงอนาคตของตัวเองให้มากด้วย
ไม่ใช่ว่าอินมานอกจอเหมือนที่ เอฟ ซี เขาเชียร์กันอยู่หรือเปล่าครับน้องดน
คงรู้แล้วว่าการอยู่ไม่เป็นมันเป็นยังไง
เขาอยู่สูงจนเปรี้ยวไม่กล้าไปคิด
ครบทุกเรื่อง
เซนกะ ว้าว เซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่สองพลัง Micro Beauty Foam ด้วยอนุฟองเล็กขั้นสุด ผิวสะอาดดูใส เด้งนุ่ม ฉลอง ครบรอบ ยี่สิบ ปีในญี่ปุ่น พิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่น แซ่บ สุดสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C มีสฟิงโกไมอิลิน
ผมว่าผมเนี่ยตึงถึงสุดเดือนเราทนไม่ไหวเงินทั้งเดือนหมดแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงผมเนี่ยตึงตึง ตึงตึง
เรื่องเงินตึงไม่ไหวยืมไลน์ง่ายกว่าอนุมัติไวเบิกเงินได้ทันทีไม่ตึงไม่ตึง
แอล ไอ บี เค
สนับสนุนโดยยาดมสมุนไพรตาหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ เคลียร์เจเนเรชั่นใหม่ช่วยปกป้องจากรังแคมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาต่อกันครับทัวร์มาลงครับ
ครับไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานซืน